สวัสดีครับ วันนี้ผมบอมนะครับใน Image Head Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเป็น Batman นะครับ ตัวนี้เป็นงานจีนนะบอกไว้ก่อนเลยแต่กล่องนี่หืออย่างฮอตทอยนะครับ กล่องนี้ใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าได้ตำหนิมาจากกล่องน่าจะไม่เป็นอะไรเนาะเพราะว่าเป็น พี วี ซี อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแบทแมนเวอร์ชันแบบยืนนะครับ อารมณ์เหมือนเป็น statue หรือว่างานปั้นนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับดูจากกล่องแล้วเนี่ยใหญ่มาก ราคาได้มาประมาณพันพันหนึ่งประมาณนี้นี่ครับ ด้านข้างเป็นแบบนี้ เป็นงานจีนที่ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่า ดูจากภาพตอนที่เขาให้ดูว่าตัว P เป็นไงเงี้ยก็ เหมือนแบบนี้เลยเหมือนในรูปเลยก็ถือว่าค่อนข้างสวยใช่ไหมล่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในกันเลยนะครับไอ้แบทแมนแฟบออกมาแล้วนะครับโอ้โหตัวอย่างใหญ่ บอกตรงๆว่าใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีเป็นถาดพลาสติกใสนะครับที่ ห่อเป็นกันกระแทกมาให้นะครับ มาแกะดูเลย อืม อุ้ยฐานโอ้ฐานหนักมาก คว่ำไปแล้วบรูซเวน อ่ะ มาดูบ้างว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมีเป็น ผ้าคลุมก่อนเลยหนึ่งอย่างแข็งนะนี่ วัสดุประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี body มาเลยเต็มเต็มตัว แบบนี้นะครับ หนักงั้นนะเนี่ยแล้วก็เป็นส่วนหัวครับ นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นฐาน ไอ้ฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนักนะแต่ว่าก็เหมือนกลวงๆนะข้างในอะนะ texture ก็เหมือนเป็น texture หยาบๆหน่อย <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรเลย พื้นผิวอะเป็นแบบ พื้นคอนกรีตพื้นถนนอะไรก็ว่ากันไปนะครับรอบๆฐานก็นี่จะมีโลโก้แบทแมนมาหน่อยอันนึงเนี่ย เห็นไหมแต่กลืนไปหน่อยเนาะน่าจะทำตัดเป็นสีเหลืองสักนิดนึงนะ นะครับ แต่ก็งานจีนนะครับ ตามราคาคุณภาพนี่ฐานไม่เรียบด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ส่วนหัวของบรูซเวนก่อนเลยนะครับ นี่มาดูกันส่วนหัว เป็นยังไงหน้า ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะแต่ก็ไม่ได้ดีครับตามคุณภาพงานจีนสีตรงนี้มันดูมันๆไปหน่อยเนาะมันดูเงาไงคือความจริงมันควรจะเป็นสีด้านใช่ปะสีที่เป็นส่วนที่เป็นพื้นผิวอะพื้นผิวหนังอะ ควรจะเป็นสีด้านใช่ปะอันนี้มัน มันเงาอะเหมือนอารมณ์แบบเปียกเหรอหรือเหงื่อแตกเหรอหรือยังไง <laughs> ใช่ไหมครับแต่ว่าคางต้องเป็นคางตูดนะแบทแมนเนี่ย นะครับแล้วก็ ตรงเคราตรงหนวดอะไรเงี้ยก็อาจจะลงสีมานิดนึงเพื่อให้ดูแตกต่างว่ามีเครามีหนวดนะครับ ริมฝีปากก็ยังเป็นสีชมพูให้นะแหมก็ยังดีนะครับ หน้าตาก็โอเคดูอย่างนี้เหมือนแบบวูล์ฟเวอรีนเลย <laughs> อ่านี่ครับด้านหลัง หัวแบทแมนเป็นอันนี้หูก็สั้นอันนี้เหมือนเป็นแบทแมนฮัชป่ะไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า นะครับอ่าประมาณนี้ แล้วก็ส่วนต่อไปครับ เป็น body ผมเสียบหัวกันแล้วกันนี่รูเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นนี่กดใส่เข้าไป ชึบโอ้ รวมนี่เองครับ ว่าแล้วทำไมหลุดเนี่ยเนี่ยมันมันมันไม่กึบอ่ะมันไม่มันงานจีนอ่ะเนาะเดี๋ยวผมลองขอฝืนดูนะว่าจะเข้าหรือเปล่า อ่ะลองยัดแล้ว ไม่เข้าจริงๆแข็งมากอาจจะต้อง อ่าฝนหน่อย รอบๆให้มันให้มันลงล็อกเนี่ยดูด้านหลังเห็นปะ มันไม่มันไม่ไม่พอดีเลยหรืออาจจะแปะกาวถ้าแปะกาวมันก็จะเผยขึ้นมามันก็จะไม่สวย นะครับมันจะต้องฝน ฝนให้ขอบมัน เข้าง่ายเพราะอาจจะต้อง เอาคัตเตอร์ปาดตรงนี้หรือว่าฝนฝนออกเพื่อให้มันพอดีอ่ะช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังมาดูกันที่ รายละเอียดของ body ก่อนอ่ะกล้ามเนื้อนะครับถือว่าให้มาแน่นๆเลย นะมีการลงเงาด้วย นะครับกล้ามเนื้อนี่แน่นมากนะดูแขน อันนี้ครับแขน ด้านข้างอุ้ย งอมาก่อนแล้วแต่ตรงนี้น่าจะดัดได้ไม่มีปัญหานะแล้วถุงมือก็จะมีความแบบทำเป็นยับๆด้วยนะเพื่อให้ดูแบบมี texture มีอะไรอย่างนี้ นี่ด้านหลังครับ กล้ามเต็มๆเลยเหมือนเอาพวก body พวกดราก้อนบอลมาทำอะใช่ไหม <laughs> นี่ครับตูด เสื้อผ้าแอบแอบมีความใส่ลายลายเป็น texture นิดนึงนะเหมือนแบบเห็นไหมเป็นลายของพื้นผิวผ้า ให้เป็นเหมือนลายตะข่ายตะข่ายอะไรเงี้ย แต่ว่าทำมาได้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเข็มขัดเอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆของแบทแมนนั่นเอง นี่เข็มขัดเป็นรุ่นนี้นะไม่ได้เป็นแบบตาโลโก้แบทแมน มีกระเป๋ามาให้หกใบ กระเป๋านี่คนละแบบกันนะอันนี้แบบ มีสายด้านบนตรงกลางอันนี้ก็เป็นแบบติดแบ็คธรรมดาเนี่ยกระเป๋าแตกต่างกันนะครับ อ่ะส่วนขา ก็มาแบบกล้ามเนื้อแน่นๆเหมือนกันนะครับ ใส่รองเท้าบูทนะฮะ ตรงส้นเท้าเนี่ย ส้นรองเท้าอะไรประมาณเนี้ยพื้นรองเท้าก็จะมีทำเป็นเฟดสีหน่อยเห็นไหม ใส่เหมือนสีแบบสีน้ำตาลให้ดูแบบมีการเลอะเหยียบโคลนเหยียบพื้นดินอะไรมาประมาณนี้นะครับเนี่ย สองข้างนี่มีหมดเลยไหม นี่นะครับอารมณ์เหมือนคอมแบทนะนี่ ด้านล่างก็มีแบบเป็นพื้นผิวรองเท้าด้วยนะมีดอกยางมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะเท่ดี ครับแล้วก็เป็นหมุดใส่ลงไปอ่ะเดี๋ยวลองเสียบดู นี่นะครับ หมุดที่เสียบก็อยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวลองเสียบดูอ่ะเดี๋ยวขอลองวัดก่อนว่า ส่วนสูงอะประมาณไหน ส่วนสูงนี่ประมาณสามสิบเซนติเมตร สามสิบเซนนี่คือยังไม่ได้รวมฐานอะ ถ้ารวมฐานเข้าไปด้วยน่าจะมีแบบ สามสิบห้าประมาณ ถ้ารวมหัวรวมอะไรเงี้ยน่าจะมีสามสิบห้าประมาณ โอ้ยลวงลวงไหนลองเสียบก่อน อ่านี่เห็นไหมเสียบแล้วก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองใส่ผ้าคลุมให้ดู อ่านี่ผ้าคลุม ให้ดูให้ดูรายละเอียดของผ้าคลุมก่อนก็ถือว่ามีความพริ้วไหวนะครับเนี่ย อ๋อจริงๆอาจจะเอาไว้ใส่ผ้าคลุมไม่ได้ใส่หัว นี่ตรงนี้ไม่ใส่ไม่ใส่ผ้าคลุมโอ้โง่แต่งานเรา นี่นะครับอ่าใส่ผ้าคลุมก็ว่าข้างหลังมันไม่มีรูใส่ผ้าคลุมเนาะเออเออเขาไม่ได้ทำมาผิดเราอาจจะผิดเอง ที่ไม่ดู เอาก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกจากฐานก่อน เดี๋ยวกลัวบุญหัก นี่ อันนี้นะ <laughs> เอาใส่ผ้าคลุมก่อน อ่ะแต่คือพอลาใส่แล้วอ่ะก็ยังเห็นรอย ตรงนี้อยู่ดีนะครับเมื่อกี้ผมเอาหัวกระแทกกับโต๊ะเลยนะแบบกดกดกดลงไปอ่ะให้มันแน่นอ่ะมันก็ยัง เพเยอขึ้นมา อาจจะลองทุบให้มันแน่นกว่านี้อีกทีนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทุบอีกทีนะให้มันแน่นๆเลย อ่ะนี่คือกระแทกแบบสุดแรงอะนะ ก็ได้ประมาณนี้เนี่ยมันก็จมลงมาอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ลองเสียบลองเสียบหัวดูแล้วกันว่ารอบนี้จะได้ไหม อ๋อนี่พอเราเสียบหัวปุ๊บพอดีเลยครับทีนี้ เออเออก็โอเคแต่ว่าตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่ดีนะพื้นที่เนี่ยแล้วก็หัวก็ ค่อนข้างหลวมด้วยแต่จริงอาจจะแอบโชว์แบบว่าถ้าเราจะถอดผ้าคลุมโชว์อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราลองให้ตอนแรกคือมันไม่ได้เนาะ อ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรงานจีนนะครับตามตามราคาแต่ว่าถือดูแบบเอามาแบบตั้งโชว์ไกลๆก็ถือว่าได้ได้เขาเรียกว่าอะไร ความใหญ่โตนั่นเอง อ่ะนี่เสียบปุ๊บ เป็นไง โอ้โหตึงอยู่นะ งานจีนนี่ตึงอยู่นะตัวเนี้ย พันหนึ่งพันสองประมาณเนี้ย ดู วางแบบไม่คิดอะไรก็แต่งบ้านได้นะสวยๆเลยใหญ่ๆเลย นี่น่าจะประมาณไซส์หนึ่งต่อหกผมว่านะ สเกลหนึ่งต่อหกอ่ะนี่เห็นไหมด้านหลังด้านอะไรเงี้ย เออเท่อยู่นะเดี๋ยววัดส่วนสูงให้ทีแล้วกันเอาแบบรวมฐานนะ โหน่าจะน่าจะค่อนข้างใหญ่เลยอะ เนี่ยประมาณประมาณนะผมไม่ได้ว่าอุ้ยนั่นไงหัวมันร่วงเลย อยู่ประมาณแบบ โอ้สี่สิบเซนติเมตร สี่สิบเซนเลยนะครับใหญ่มาก อ่ะโอเคก็ถือว่าครบทุกมุมนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับมันก็เป็นตัวที่ไม่ต้องประกอบอะไรมากก็เลยอยู่ได้ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยว ถ่ายรูปให้ดูนะครับหลายๆมุมแล้วก็มาสรุปคลิปกันนะครับ โอเคครับก็ได้ดูรูปแบบภาพนิ่งนะครับในในหลายๆมุมไปแล้วคิดว่าไงกันบ้างสำหรับตัวนี้สำหรับผมคิดว่าก็ ราคานี้ถือว่าก็ไม่ไม่ถูกไม่แพงนะงานจีนอะแต่ว่าคุณภาพมันก็คืองานจีนนะครับต้องต้องเข้าใจก่อนมันจะยังสวยเป๊ะๆเหมือนงานปั้นงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เห็นไหมมันจะมีแบบรอยของตัวประกบกัน พี วี ซี อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเส้นๆพวกอะไรพวกเนี้ยพวกงานจีนจะมีอย่างนี้อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่งานแบบที่เป็นเรซินไงวัสดุมันเป็น พี วี ซี นะครับเป็นอะไรประมาณเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ พี ยู ป่ะเออเป็น เอ บี เอส เอออะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ได้เป็นแบบ พลาสติกหรือว่าเป็นยางที่มันคุณภาพไม่ได้ดีเท่าพวกพวกงานแบรนด์เพสโตด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก แต่ว่าเรื่องการรูปหล่อรูปอะไรขึ้นมาเงี้ยเขาขึ้นโครงมาค่อนข้างดีไง ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากคุณภาพของตัววัสดุพื้นผิวมันไม่ดี มันก็เลยเป็นแบบนี้นั่นเอง ถ้าเกิดได้วัสดุที่มันเป็นของดีมันก็จะสวยกว่านี้นะครับ แต่แค่นี้โดยรวมผมถือว่าใครจะเอามาเก็บเล่นๆแบบ เออไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะ แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นงานจีนนะ ไปเล่นงานลิขสิทธิ์ก็ดีกว่า แต่ถ้างานลิขสิทธิ์ อย่างนี้ก็น่าจะมีประมาณหมื่นปลายๆอ่ะ ถ้าเป็นเรซินนะหนึ่งต่อหกผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ ค่ายพวกนี้ก็น่าจะมีพวก เอ็กซ์ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองไปหาดูได้ไซโชอะไรแบบเนี้ยนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ให้ไปเลยนะครับแปดเต็มสิบคะแนนละกัน อ่ะยังไงก็ต้อง ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่อง Image Head Channel นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆมาดูกันนะครับ แล้วก็มีเพจใน Facebook ครับ Image Head Channel เหมือนกัน สงสัยอะไรนะครับ ก็ทักมาถามกันได้ในเพจมันจะได้คุยกันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับ Image Head Store นะครับ เอาไว้ขายโมเดลนะครับ เผื่อตัวไหนผมรีวิวเสร็จปุ๊บผมก็ปล่อยขายต่อ รับรองว่าราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับ อ่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ I am Batman.